นี่ไม่แพงนะครับ แปดพันห้าร้อย นะครับนะหมื่นกว่านะอย่าให้หาย ถังน้ำมันนะครับ มีความจุ หกสิบห้า ลิตรนะครับ ฝาไม่มีหายแล้วนะครับ ถังน้ำมันเพราะมันมีสลิงให้อยู่นะครับ ไม่มี stand-in นะครับ มีสลิงให้นะครับ เสียบปึ๊บเติมเลย ความจุถังน้ำมัน หกสิบห้า ลิตร เวลาเติมช่วยดูด้วยหัวจ่ายนะครับ อย่าลืมนะครับ ปัจจุบันเด็กปั๊มน้ำมันเราพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ บางทีเจอลูกค้ามานะครับ โซฮอลเก้าสิบห้า เต็มถังครับ จอดรถเลยนะครับ ดับเครื่องเลยนะครับ ให้ปั๊มเขาเรียกประกันภัยลากรถเข้าศูนย์บริการนะครับ ในสมุดคู่มือเล่มคู่มือเล่มใหญ่มันจะมีศูนย์บริการทั่วประเทศโทรเรียกให้เขามาลากนะครับ ค่าลาก ค่าไล่น้ำมัน ค่าทุกอย่าง แล้วก็น้ำมันเราเติมไปเท่าไหร่ปั๊มจะต้องจ่ายหมดนะครับ นะครับ เพราะปั๊มมีประกันภัยนะครับ เวลาปิดฝาถังน้ำมันฝาถังน้ำมันแบบฟรีล็อกก็คือเปิดแล้วปิด ล็อกได้เลยนะครับ เว้ยเดี๋ยวพี่รบกวนปิดฝากระโปรงไว้หน่อย เฮ้ยผมเปิดประตูผมเปิดอันนี้ให้ยังอ่ะ ยังใช่ไหม เบาะแถวสองสามารถปรับพับได้นะครับ ดึงตัวนี้ นะครับ ปรับพับได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือเบาะแถวสองเนี่ยเมื่อนั่งแล้วเนี่ยให้ผู้บริหารให้ยกหัวนี่ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นมันจะติดคอนะครับ หมอนนี่มีให้นะครับ หมอนนี่กันเวลาเมื่อเกิดอุบัติเหตุเมื่อถูกชนท้ายนะครับ ตัวนี้มันจะลดแรงกระแทกที่บาดเจ็บที่คอได้นะครับ เวลาพับเบาะมันจะมีตัวนี้อยู่ ดึงปึ๊บยกปึ๊บยกเข้าเลย นะครับพับลงตั้งยกตัวนี้ขึ้น นะครับ เบลสามจุดนะครับแถวหน้านะครับ ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นช่องเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าเสริมนะครับ เบาะแถวสองดึงขึ้นเลยครับ ยกนะครับ แต่ที่ผมยกไม่ขึ้นเพราะอะไรครับ ผมปะเบาะหลังแถวสองมันเอนนอน มันเลยยกไม่ขึ้นนะครับ นะครับ พับกลับมีหมอนเหมือนกันนะครับ นะครับลานั่นก็ดึง <coughs> แล้วก็พับลงมาเรียบร้อยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าเสริมสำหรับแถวสามนะครับ ใครชาร์จแบตก็เสียบเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นช่องอุปกรณ์นะครับ เครื่องมือแม่แรงนะครับ ประจำรถจะอยู่ทางด้านขวานะครับ มีแม่แรงมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้รถเนี่ยนะครับ เมื่อโอ๊ยขอโทษนะ เมื่อเรามีการใช้รถแล้วกุญแจ Isuzu Genius เป็นที่สังเกตว่ามันจะมีปุ่มสองตัว ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ นี่คืออะไร ปิดประตูไม่สนิท
มันมันไม่เหมือน
รถสามารถล็อกได้นะครับ ล็อกละเราเปิดประตูรถดูครับ เปิดไม่ได้ เปิดล็อกรถนะครับ เปิดได้นะครับ ประตูก็เปิดได้ นะครับ กดล็อกอีกหนึ่งครั้ง ก็คือพูดง่ายๆเวลาเราของใส่ท้ายรถแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปล็อกรถ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อนี้เลยครับ รถ ISUZU ของเรามีระบบกันขโมย ถ้าแบตเตอรี่รีโมทมันหมด ก็เอากุญแจมาไขถูกไหมครับ แล้วทีนี้แบตเตอรี่รีโมทกุญแจเป็นแบบ push start ให้เอาตัวนี้ไปจ่อตรงปุ่ม push start ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีไฟโชว์ก็กดสตาร์ทได้เลย นะครับรถรุ่นนี้มีระบบกันขโมยนะ นะครับจะดังนะครับ แต่ว่ามันชิปกับอีโมแล้วมันก็จะยกเลิกให้ นะครับก็ใช้กุญแจตัวนี้ล็อกรถได้ รถรุ่นนี้นะครับเห็นแก่ตัวนะครับล็อกฝั่งคนขับได้ แต่ประตูหลังล็อกไม่ได้นะครับ นะครับต้องล็อกนี้ครับ เวลารถล็อกเนี่ยเวลาเช็คอย่าเช็คประตูหน้าให้เช็คประตูหลังว่ารถล็อกหรือยัง เพราะถ้าเกิดเราเช็คประตูหน้าปุ๊บเอามือล้วงเข้าไปปุ๊บมันเปิดแล้ว เวลาปิดล็อก เรียบร้อยครับ อ่ะทีนี้พี่จะใส่การ์ด จี พี เอส เชิญเลยครับ
ครับ Full View ครับ
โกวินนะครับได้เลยครับ
ระยะ ความเร็ว
วิทยุเปิดปิดให้ปุ่มโฮม นะครับกดแล้วปล่อยนะครับก็ติดแล้วสัญญาณไฟแดงนะครับ <coughs> รถ ISUZU ขับเคลื่อนสองล้อไปเป็นขับเคลื่อนสี่ล้ออันนี้เขาเรียก terrain command นะครับปุ่มอยู่ด้านนี้ ขับขับอยู่ปุ๊บฝนตกถนนลื่น นะครับความเร็วไม่เกินร้อยหมุนเลยครับ ไปเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูงให้แล้วครับ ขับขับอยู่ปุ๊บหลุดจากฝนปุ๊บหมุนสองไปสองแล้วครับจบ นะครับทีนี้ ในลักษณะของขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วต่ำ ถ้าเกิดเราต้องการใช้ตำแหน่งเกียร์คือจะต้องอยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างเท่านั้น นะครับจอดรถ หมุนสองไฮ จอดให้สนิทนะครับ กดปุ่มลงหมุนรอแป๊บหนึ่งฟังเสียง เปลี่ยนชุดอัตรา transfer จากชุดความเร็วสูงไปเป็นความเร็วต่ำตัวนี้มันจะลบยกเลิก อี เอส ซี ออกนะครับ นะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วความเร็วของรถระบบ สี่ โลเนี่ยความเร็วของรถก็คือไม่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใช้ตำแหน่งเกียร์ D ก็ได้หรือใช้ตำแหน่งเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับยกเลิกก็กด ตำแหน่งเกียร์ว่างเหมือนเดิม หมุนรอแป๊บหนึ่งครับ
ล้างก็ไม่ล้าง เราก็มาแช่น้ำ
เดี๋ยวเขาจะปลดออกนะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวต้องขับ
เที่ยวเราก็มาทุบ
มันถึงจะหลุดให้
โอ้ย
วิทยุเวลาใส่การ์ดนะครับ ให้กดปุ่ม eject แช่ไว้สองวินาที สังเกตไหมครับลงสุด เอาการ์ดตัวนี้ใส่เข้าไป โดยที่เอาตัวนี้ ปิดลง นะครับ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วครับการ์ด จี พี เอส แล้วกดปล่อย นะครับ เดี๋ยวเราจะลองโฟวินไหม เพราะจริงๆมันต้องขยับอะเพราะตอนนี้มันอยู่สี่โลจริงๆมันต้องขยับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับรถกดก่อนนะครับ ไม่เข้าขออนุญาตปิดประตูนิดนึงครับ
ลูกน้องอยู่บ้านนอกด้วย คุณจะไปอธิบายยังไง
ต้องทีละขั้นตอน
ไอ้ไอ้ตัวไหนยุ่งยากมึงไม่ต้องไปทำอะไรเลยจบ มึงอยู่นิ่งๆไม่ต้องไปกด
มันไม่ยากหรอกแล้วคนศึกษานะ ต้องสอนนะไม่สอนไม่ได้
เออ
นายลงไม่ได้งานงอก มันรอบที่นั่นนะ ซ้อมก่อนมึงเป็นผู้ว่าก่อนแล้วให้น้องขับ มึงต้องซ้อมทุกอย่างต้องซ้อม